สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถไถคูโบต้ารุ่น L สองพัน นะครับ เครื่องยนต์สามสูบยี่สิบแรงนะครับ รถสภาพเก่านอกเลยนะครับ อ่ารถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ อืม สวยๆเลย สีเดิมทั้งคันนะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ผานห้า บอกราคาเลยครับ ถูกๆครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ พร้อมอุปกรณ์ผานห้า สวยๆเลย เครื่องแห้งๆเลยนะครับ สีเดิมๆ อะไรที่เครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเพราะๆเลย อ่าเดี๋ยวปิดล็อกฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ อ่า สวยๆเลยครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลย น้ำวนดีปกตินะครับ อ่า น้ำวนดีปกติ ล็อกฝากระโปรงนะครับ เครื่องดีนะครับ ไฮดรอลิกหลังนะครับ อ่า ขึ้นไวลงไวครับ ขึ้นไวลงไวเลย พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ปรับความเร็วได้สี่ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้ช้าสุดนะครับ ระดับหนึ่ง ต่อไปเป็นสามนะครับ อ่า ถ้าลงมาก็สาม ก็จะไวขึ้นมานะครับ สองครับ พี ที โอ สองก็จะช้าลงมาหน่อย แล้วก็สี่ไวสุดครับ อ่า เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ เครื่องเกียร์เกียร์ท้ายดีนะครับ วิ่งเงียบไม่หอนเลย เกียร์หนึ่งนะครับ สอง สาม เกียร์สี่นะครับ อันนี้เป็นเกียร์เต่ากระต่ายนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ slow นะครับ วิ่งช้าลงมาครับ เกียร์เต่านะครับ เกียร์ slow รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ ราคาถูกๆครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ผานห้านะครับ ใช้เข้าไร่เข้าร่องเข้าสวนนะครับ ตัดหญ้านะครับ ลากเทรลเลอร์ ลากสาลี่ สบายๆครับ สวยๆเดิมๆเลย เกียร์ท้ายดีวิ่งเงียบไม่หอนเลยนะครับ พวงมาลัยเบาๆ โอเคครับ สวัสดีครับ